วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม โครงการเราชนะ จะเปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งก่อนที่เราจะลงทะเบียนรับสิทธิ์เราชนะ เราจะต้องติดตั้งและลงแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อน ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังลงสมาร์ทโฟนของตนเอง เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา จะแสดงหน้าจอเพื่อให้ผู้ใช้งานกรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการผูกบัญชีไว้ เมื่อกรอกหมายเลขแล้ว แอปพลิเคชันเป๋าตังจะส่งรหัสอ้างอิง โอ ที พี ซึ่งเป็นรหัสสำหรับยืนยันตัวตนให้กับผู้ใช้งาน โดยผ่านข้อความโทรศัพท์ หลังจากนั้นกรอกรหัสอ้างอิง โอ ที พี ในช่องดังภาพ เมื่อกรอกหมายเลขโทรศัพท์และรหัสอ้างอิง โอ ที พี เรียบร้อยแล้ว ตัวแอปพลิเคชันจะแสดงเงื่อนไขการใช้บริการและข้อตกลงเพื่อให้ผู้ใช้ทราบ และตกลงเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก่อนการใช้งานทุกครั้งแอปพลิเคชันจะให้ผู้ใช้งานกรอกรหัส หก หลักเพื่อเข้าใช้งาน เมื่อตั้งรหัสเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้รหัสนี้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ในทุกครั้งที่เข้าใช้งาน เมื่อติดตั้งและลงทะเบียนแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว ต่อไปเราจะมาเปิดบริการใช้ G-Wallet โดยการยืนยันตัวตน โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง กดเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง สอง กดเข้าใช้งาน G-Wallet สาม ยอมรับข้อตกลงการให้ข้อมูล และการให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล หลังจากนั้นเราสามารถเลือกการยืนยันตัวตนได้ สอง วิธีคือ วิธีแรก ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน ให้สแกนและกรอกข้อมูลบัตรประชาชน รับรหัส โอ ที พี และสแกนใบหน้าของเรา วิธีที่สอง สำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย ยืนยันตัวตนด้วยกรุงไทย Next กรอกรหัส โอ ที พี เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะรับสิทธิโครงการต่างๆจากรัฐบาล และวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ผู้ที่ไม่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน และไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถลงทะเบียนโครงการเราชนะ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ส่วนคนที่เคยใช้สิทธิ์โครงการดังกล่าว ไม่ต้องลงทะเบียน สามารถตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม มี สาม ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง เมื่อเข้าสู่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้ว เราจะต้องกดยืนยันยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขก่อน ขั้นที่ สอง กรอกข้อมูลให้ถูกต้องและครบถ้วน โดยเฉพาะช่องชื่อกลาง หากไม่มีห้ามกรอก และช่องเบอร์โทรศัพท์ หากมีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้ว ให้กรอกเบอร์เดียวกันกับที่สมัครแอปพลิเคชันเป๋าตัง เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว ให้กดปุ่มลงทะเบียน ขั้นที่ สาม เมื่อกดปุ่มลงทะเบียนเสร็จแล้วสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยสมัครแอปพลิเคชันเป๋าตังจะได้รับเลข โอ ที พี ผ่านโทรศัพท์มือถือของท่าน เพื่อนำเลข โอ ที พี มากรอกยืนยัน เมื่อยืนยันเสร็จ ระบบจะแจ้งว่าได้รับข้อมูลของท่านแล้ว หลังจากนี้สามารถตรวจสอบว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม สำหรับผู้ที่เคยยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้ว ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกัน ระบบจะแจ้งว่าสามารถตรวจสอบว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม รายละเอียดการได้รับสิทธิ์สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านจะได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกวันศุกร์ โดยจะได้รับเงิน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หรือ เจ็ดร้อย บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สำหรับผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ทุกวันพฤหัสบดี เริ่มครั้งแรกวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะได้รับเงินเป็นจำนวน สองพัน บาท และในสัปดาห์ต่อๆไปจะได้อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท โดยเงินทั้งหมดที่ได้รับจะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นคนละ เจ็ดพัน บาท และสามารถใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น